ผู้นี้ยิ่งเป็นผู้ที่แน่ใจ ในการ ตายนี้จะตายไปที่ไหนจะไม่สงสัยเลยแน่วแน่ต่อมรรคต่อผลโดยลำดับลำดาจากการภาวนาของตน นี่เป็นธรรมสำคัญมากพระพุทธศาสนารวมอยู่ที่ภาวนาเป็นรากแก้วด้วย เป็นแก่นของศาสนาด้วยเป็นรากแก้วของศาสนาด้วย เมื่อเรามีการอบรมจิตใจ ให้มีความสงบร่มเย็นเป็นประจำทุกวี่ทุกวันแล้ว ใจของเราจะได้รับความสงบเย็นสงบเย็นต่อจากนั้นก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เรื่อง สถานที่จะไปเกิดนั้นไม่สงสัยแน่ใจแน่ใจจากการภาวนาของตน นี่จึงเป็นธรรมที่เลิศเลอสุดยอดยิ่งกว่ากุศลทั้งหลายการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดีที่เราเคยทำมาเป็นประจำ เป็นนิสัยของเราซึ่งเป็นชาวพุทธก็จะเพิ่มกำลังแห่งการให้ทานการรักษาศีลยิ่งขึ้น เพราะอำนาจแห่งการภาวนา เป็นแม่เหล็กดึงดูดจิตใจให้มีความรักใคร่ใฝ่ใจในทานในศีลมากขึ้นมากขึ้น แล้วการภาวนาก็หนักแน่นขึ้นแน่นขึ้นสุดท้ายใจของคนคนนี้มีแต่บุญแต่กุศลเต็มหัวใจ ผู้เช่นนี้ตายเมื่อไหร่ตายเถอะ ตายแล้วไม่ต้องนิมนต์พระมากุศลาก็ได้เพราะคำว่ากุศลาคือสอนให้โลกฉลาดสอนให้เราฉลาดเราภาวนาอยู่แล้วเป็นการ ส่งเสริมเป็นการสร้างความฉลาดให้ตัวของเราแล้วจนกระทั่งจิตใจของเรามีความสงบผ่องใสเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์ขึ้นมานี่เรียกว่าเรากุศลาแล้วเรื่องกุศลาภายนอกที่นิมนต์พระมาสวดนั้นไม่ได้จำเป็นยิ่งกว่ากุศลาภายในด้วยจิตตภาวนาของเราการทำบุญให้ทานของเราให้พากันสร้างตรงนี้จะเป็นที่แน่ใจต่อจิตใจของเราซึ่งเป็นชาวพุทธ